กับคนที่คุณรอสุดท้ายแล้วคุณจะสมหวังไหม เดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะว่าพี่ไพ่สำรับนี้นะคะ จะบอกกับเราว่ายังไงบ้าง เป็นพลังงานรวมนะ ดวงของหลายๆคนรวมกัน ไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานของคุณก่อนนะคะ สองไม้นะ The Magician นะคะ ราชาถือถ้วยค่ะ พลังงานของคนเกิดวันพุธ พลังงานของคนธาตุไฟ พลังงานของคนธาตุน้ำนะคะ คือถ้าดูจากสิ่งที่ไพ่เนี่ยค่ะบอกกับเราในพลังงานของคุณน่ะ มันดูเหมือนว่าในณเวลาเนี้ย ตัวของคุณเองนะคะ กำลังมองหาโอกาสนะคะ เพราะเนื่องจากไพ่สองไม้ใบนี้เนี่ยเป็นไพ่ของการวางแผน เป็นไพ่ของการเตรียมตัวนะคะ เป็นไพ่ของการอยากที่จะเดินไปในจุดที่ตัวเองเนี่ยค่ะ ใฝ่ฝันเอาไว้ แต่ทีนี้เนื่องจาก The Magician แล้วก็ราชาถือถ้วยออกมาในลักษณะของคนที่วิตกกังวล คิดมาก ขี้กลัวนะคะ กลัวทำไม่ได้ กลัวไม่สำเร็จ กลัวผิดหวัง กลัวผิดพลาดนะคะ กลัวไปหมดเลย จนทำให้คุณเองอ่ะไม่ได้ลงมือทำสักที เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย พี่ไพ่เนี่ยค่ะ จึงให้คำแนะนำนะคะ กับคุณมาว่า อะไรก็ตามที่คุณวางแผนแล้วนะคะ แต่คุณน่ะแค่มีความกลัวอยู่เนี่ย ให้คุณสลัดความกลัว แล้วเดินตามแผนการของคุณนะ อืม เพราะเมื่อคุณมองทุกอย่างตามหลักความเป็นจริง คุณจะเห็นความเป็นไปได้ของสิ่งสิ่งนั้นแน่นอนนะคะ บีเปิดเพิ่มให้นะใบเนี้ย เอามาสนับสนุนกับสิ่งที่เป็นคำแนะนำของพี่ไพ่ที่ให้กับคุณเนาะ เพราะดูเหมือนตัวของคุณเองนะก็ลังเลใจ ซึ่งนะคะ บีมองว่าน่าจะคิดแบบนี้มา หนึ่งเดือน สองเดือน หรือบางคนน่ะคิดยาวๆมาแบบ เจ็ดเดือน แปดเดือนแล้วอะค่ะ ก็ยังไม่กล้าที่จะลงมือทำสักที ก็กลัวว่าตัวเองนะคะจะไม่สามารถที่จะทำได้สำเร็จ เพราะฉะนั้นเราเนี่ยถึงเวลาแล้วนะคะ ที่ตัวของคุณเองจะก้าวออกมาจากความกลัวแล้วก็ลงมือทำในสิ่งที่คุณต้องการที่จะทำจริงๆนะ มาดูพลังงานในฝั่งของเขานะคะ เจ็ดเหรียญ The Hierophant นะ อืม The Empress นะคะ พลังงานของคนธาตุดิน พลังงานของคนเกิดวันศุกร์ พลังงานของคนราศีพฤษภค่ะ ดูจากพลังงานของเขานะคะ ก็คล้ายๆกันกับคุณเลยอะ คล้ายกันตรงไหนใช่ไหม ฝั่งคุณน่ะ คุณก็เป็นคนคิดเยอะ เป็นคนขี้กลัวนะคะ เขาเองมีไพ่ The Empress ขึ้นมาตรงนี้ เขาก็เป็นคนขี้กลัว ขี้กังวลเหมือนกัน ทั้งที่จริงๆแล้วเขา perfect คุณเองก็ perfect เพราะคุณมีไพ่ The Magician น่ะ คุณเป็นคนที่ทำอะไรอะค่ะ เรียนรู้ได้เร็ว แต่แค่คุณกลัวคุณไม่กล้า ฝั่งเขาเองก็เป็นคนที่เรียกว่ามีหน้าตาทางสังคมค่อนข้างดีมากๆเลยนะคะ หน้าที่การงานจัดว่าดีเลยล่ะ เพราะเขาเป็น The Empress นะ แต่ทีเนี้ยค่ะ มันดูเหมือนมีพลังงานบางอย่างทำให้เขารู้สึกว่าเหมือนเขาอะไม่ดีพอสำหรับคุณ หรือสิ่งที่เขาทำในทุกๆวันของชีวิตอะมันยังไม่ดีพอเลย แต่คนอื่นเนี่ยค่ะ มองว่ามันดีแล้ว ดีที่สุดแล้วด้วย ก็จะมีคือความกังวลความขี้กลัว นี่แหละค่ะ คือสิ่งที่เหมือนกันระหว่างคุณกับเขานะคะ แล้วความขี้กลัว มีความระแวงแฝงอยู่ด้วย มีความไม่มั่นใจ มีความไม่เชื่อใจ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งคุณหรือว่าฝั่งเขาก็ตามอ่ะ แต่ถ้าดูแบบนี้แล้วเนี่ย บีว่าฝั่งของคุณเนี่ยค่ะ เป็นฝั่งของคนขี้ระแวง อืม เพราะฝั่งของเขาเนี่ยมีไพ่ The Hierophant บีมองว่าเขาเป็นคนที่ไม่เคยทำอะไรที่ผิดศีลเลย อืม เพราะ The Hierophant ขึ้นมาคู่กับ The Empress นะคะ บีจึงมองว่าเขาเป็นคนที่ไม่ทำอะไรผิดศีลแน่นอน แต่ฝั่งของคุณน่ะ มีไพ่ของคนขี้ระแวง ไพ่ของคนขี้กลัว เด่นมากกว่าเขาอีกนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย บีจึงมองว่าการที่ความสัมพันธ์เนี้ยเงียบกันนะคะ ห่างกันอยู่ ก็มาจากการที่ระแวงซึ่งกันและกัน แล้วทำให้มันไม่เป็นความสุข แต่ความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ เป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ได้ปล่อยมือจากกันแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะฝั่งคุณยังมีสองไม้ ฝั่งเขายังมีเจ็ดเหรียญ แต่มันมีระยะทางอะค่ะ เป็นตัวกั้น ถ้าไม่ใช่ระยะทางนั่นคือความห่างไกลกันทางใจ เพราะอย่างที่บีพูดไปเหมือนตัวของเขาเองนะคะในบางครั้งเนี่ยเขาก็ทำให้คุณแบบเต็มที่แล้วล่ะ แต่คุณมีความรู้สึกว่ามันยังไม่พออะนะคะ คุณยังไม่สามารถไว้ใจเขาได้ คุณยังไม่สามารถเชื่อใจเขาได้ เอ่อ เวลาที่เราไม่เจอกันเนี่ย เขาไปไหนกับใครไหม นู่นนี่นั่น อะไรแบบเนี้ยค่ะ เหมือนคุณเองก็คิดไป ในมุมของคุณ เขาก็พยายามที่จะอธิบายในฝั่งของเขาจน วันหนึ่งมันรู้สึกเหมือนกับว่า ก็อาจจะไม่ดีพอสำหรับการรักกันจริงๆก็ได้อะก็มีการเงียบกัน บีมองว่ามันเป็นแบบนี้นะคะ เพราะว่าพลังงานของเขากับคุณน่ะยังคงมีพลังงานของการที่ยังอยู่ในความสัมพันธ์กัน แต่ว่าทุกอย่างมันดูนิ่ง อันเนื่องมาจากความระแวงนี่แหละ อ่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาตอบคำถามกันนะคะว่าสุดท้ายแล้วนะคะ กับคนที่คุณรอคนนี้น่ะ คุณจะสมหวังไหม The Moon นะคะ Temperance เก้าไม้ เก้าดาบ The Chariot สิบดาบ ใต้สำรับเป็น The Hangman โอเค คือความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ กับคนที่คุณรอเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ย มันมีโอกาสที่จะสมหวังนะ โอกาสที่จะสมหวังมีอยู่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทำไมถึงได้แค่นั้นล่ะ เก้าดาบ สิบดาบ The Hangman เก้าไม้ มันเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงพลังงานที่ไม่ดีในความสัมพันธ์นี้เลยค่ะ พลังงานของความห่างเหิน พลังงานของความรู้สึก คิดมากนะคะ วิตกกังวล ทำให้การเจ็บปวดเสียใจจากคำพูด มันเลยทำให้ความสัมพันธ์เนี้ย เงียบกันไปนะคะ จากที่บีได้พูดไปแล้วเนาะ อืม แล้วพี่ไพ่ก็ยังออกมาย้ำแบบนี้อีกนะคะว่า การที่ความสัมพันธ์เนี้ยโอกาส ที่จะสมหวังน่ะมาแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็เนื่องมาจากการที่ไม่พูดไม่คุยกันตรงๆ ไม่พูดไม่คุยกันด้วยเหตุและผลนะคะ เลือกที่จะระแวง เลือกที่จะเชื่อความคิดของตัวเอง โดยที่ไม่ฟังความ จริง จากอีกคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราเนี่ยมันจึงทำให้พลังงานของความสมหวังนั้นไม่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วพี่ไพ่ยังบอกอีกว่า ใน หกสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นที่มันมีอยู่อะค่ะ จะต้องมาจากการมองกันตามหลักความเป็นจริง กับซุ-กับทุกๆสิ่งที่มันเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ นะคะ ว่าอันที่จริงแล้วเนี่ย ในความสัมพันธ์นี้น่ะ มันไม่ได้มีอะไรแทรก ไม่ได้มีอะไรซ้อน ไม่ได้มีอะไรทำให้เกิดความหวาดระแวงจริงๆ แต่สิ่งหนึ่งอะค่ะ ก็มาจากความคิดเท่านั้น เพราะไพ่ The Moon ใบนี้เป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าให้มองทุกอย่าง นะคะ ด้วยเหตุและผล The Empress เอ่อ Temperance นะคะ แล้วก็ The Chariot ที่ขึ้นมาตรงนี้ เป็นไพ่ที่บอกกับเราว่า ทุกอย่างต้องมาจากการปรับความเข้าใจนะคะ ทุกอย่างต้องมาจากการที่คุณทั้งสองคนต้องหันหน้าเข้ามาหากัน แล้วพูดคุยกับปัญหาที่มันเกิดขึ้นแบบจริงๆจังๆ โดยที่ไม่ต้องคิดเองเออเอง นะคะ จะต้อง คุยกันด้วยความ เข้าอกเข้าใจจริงๆอะค่ะ คือคุณทั้งสองคนจะต้องพร้อมในการที่จะหันหน้ามาพูดมาคุยกัน แล้วจะต้องเป็นการเจอกันด้วย นะ เพราะไพ่ Temperance The Chariot เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงนะคะ การได้เจอได้เจอกันตัวเป็นๆ เพราะบางคนเป็นรักทางไกลจริงๆ แล้วก็ใช้การสื่อสารทางออนไลน์เป็นหลัก แล้วพอรู้สึกว่าไม่พอใจกันก็เลือกที่จะอ่านแล้วก็ไม่ตอบ หรือบางทีก็เมินแชทไปเลยแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าจะเคลียร์กันจริงๆในความสัมพันธ์นี้ ก็จะต้องเจอกันแล้วก็เคลียร์กันนะคะ จับเข่าคุยกันเลยค่ะ สบตากันเลยนะคะ แล้วก็เปิดใจคุยกันพูดถึงปัญหาและความรู้สึก ความต้องการที่แท้จริงที่มันซ่อนอยู่ในใจของคุณทั้งคู่อะค่ะ มันจะทำให้ความสัมพันธ์น่ะ มันสามารถที่จะเข้าอกเข้าใจกันได้นะ แต่จากไพ่เนี่ย ไพ่ก็บอกเลยว่าทุกอย่างในณเวลาเนี้ยค่ะ มันมีความกลัว มันมีความกังวล มันมีความระแวง มันมีความรู้สึกว่าเหมือนไม่ดีพอ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้าคุณทั้งคู่ใจตรงกัน คุณต้องทำให้ กันและกันรู้สึกว่าเราดีพอที่จะเป็นคู่ของกันและกัน อย่าทำให้อีกคนนึงรู้สึกด้อยค่านะคะ เราต้องเห็นคุณค่าในความรักของเราที่เรามีให้กัน เพราะถ้าถามว่าหน้าไพ่เนี้ย คุณทั้งคู่เนี่ยค่ะ มีความเป็นคู่กันไหม บีบอกได้เลยนะว่ามีความเป็นคู่กัน นะคะ มีความเป็นคู่กัน แล้วมีความเป็นคู่บุญคู่บารมีของกันและกันอยู่อ่ะ อืม เนี่ย แต่ว่านะคะ จากทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นน่ะ ก็มาจากความระแวง แล้วอย่างที่บีพูดไปเลยว่ามันคือพลังงานของคุณน่ะ ที่คุณเป็นฝ่ายระแวง อาจจะมาจากการที่คุณเองเคยอยู่ในความสัมพันธ์ที่ถูกนอกใจ นะคะ ถูกทำร้าย ทำร้ายใจจนคุณรู้สึกว่าคุณ ไม่สามารถไว้ใจใครได้เลย อืม จนกระทั่งคุณมาคบกับคนคนนี้น่ะ ซึ่งบีมองว่าคุณคบกับคนคนนี้มานานพอสมควรแล้วนะ แต่ตัวของคุณเองอ่ะก็ยังคงไม่สามารถเชื่อเขาได้แบบสนิทใจ แต่บีอ่ะย้ำไว้นะว่าพลังงานของ The Empress ที่ขึ้นมาในฝั่งเขา เขาทำทุกอย่างด้วยใจของเขาที่แท้จริงแล้วขึ้นมาคู่กับไพ่จาก Hierophant ที่เป็นพลังงานของเขาน่ะ เขาทำทุกอย่างด้วย ความรักที่เขามีให้กับคุณจริงๆ แต่ทุกอย่างในความสัมพันธ์ที่มันต้องเงียบกันไปต้องนิ่งกันไปก็มาจากการที่ไม่ต้องการที่จะทะเลาะ แล้วก็รู้สึกเหมือนอาจจะไม่ดีพอเนาะอย่างที่บีพูดไปแหละ นะคะ ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย กับคนที่คุณรอคนนี้เนี่ยค่ะ ในอนาคตคุณมีโอกาสที่จะสมหวัง หกสิบเปอร์เซ็นต์ การทำให้เต็มร้อย นั่นก็ต้องมาจากคุณแล้วก็เขา เพราะถ้าตามดวง ดวงให้มาเท่านี้ค่ะ ที่เหลือคุณต้องลงมือทำด้วยตัวของคุณเองนะ อ่ะ มาดูในส่วนของไพ่ Oracle นิดนึงค่ะ ไพ่หมายเลขแปดสิบ ไพ่หมายเลขแปดสิบสอง ยังไงก็จะได้กลับมานะคะ ไพ่หมายเลขสามสิบหก ไพ่หมายเลขหกสิบเก้า เก้าสิบหก และหกสิบสอง เหมือนรอเวลานะ อ่า ใต้สำรับเป็นใบนี้นะคะ ยังไงอะค่ะ กับคนที่คุณรอเนี่ย พี่ไพ่ Oracle นะคะ ก็ตอบเหมือนกับพี่ไพ่ทาโร่เลยว่า ความสัมพันธ์นี้นะคะ ยังไงนะคะ ก็จะได้มีการกลับมาหากันอีกครั้งหนึ่ง แล้วยังไงก็จะได้มีโอกาสในความสัมพันธ์นี้แน่นอน เพราะคุณทั้งสองคนใจยังตรงกันนะคะ แล้วทุกๆอย่างเมื่อเราปรับความเข้าใจกันได้แล้ว ความสัมพันธ์นี้จะเดินไปข้างหน้าด้วยกันค่ะ แล้วก็สามารถไปได้ไกลมากๆนะคะ คือในณเวลานี้เหมือนรอเวลาให้ใจเย็น เหมือนรอเวลาให้ทุกๆอย่างมันคลี่คลายเนาะ ก็จะได้กลับมาพูดมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม โดยสรุปแล้ว กับคนที่คุณรอคนนี้ คุณจะสมหวังนะ อ่า มาดูพี่นางฟ้าค่ะ ในเวลานี้นะคะ ต่างคนต่างก็คิดถึงกันอยู่นะ คุณคิดถึงเขา เขาคิดถึงคุณนะคะ เพราะดูแล้วเนี่ยมันเป็นความกระทันหันในการเงียบกันไปเนาะ หรือบางทีเนี่ยค่ะ มันอาจจะเป็นไปได้ว่าตอนแรกอยู่ใกล้กัน แล้วทีนี้เนี่ยมีใครสักคนหนึ่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งคุณหรือว่าฝั่งเขาก็ตามนะคะ ต้องมีการได้ไปทำงานที่มันไกลนะคะ ออกไปอ่ะ แล้วเป็นการไปแบบกระทันหัน ก็เลยมีความรู้สึกว่าไม่ค่อยไว้ใจนะคะ เพราะว่าเวลานะคะก็มีให้กันน้อยลง มันอาจจะเป็นประเด็นนี้ก็ได้นะคะ ความโชคดีในความรักนะคะ จะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอน คุณนะคะสามารถที่จะเชื่อเซนส์ของตัวเองได้เลยนะคะ เรื่องราวระหว่างคุณและเขายังไงก็จะต้องได้มีการเดินต่อไปนะ กับความสัมพันธ์นี้นะคะ เพราะมาเจอกันด้วยพรหมลิขิตค่ะ สุดท้าย ถึงแม้ว่าในตอนนี้จะยังไม่มีสถานะก็ตามนะคะ แต่ในอนาคตเนี่ยค่ะ คุณทั้งสองคนจะมีสถานะที่มั่นคง เพราะความรู้สึกที่คุณทั้งสองคนมีให้กันน่ะ มันเป็นความรู้สึกที่พิเศษนะ แบบไม่เคยรู้สึกลึกซึ้งกับใครเท่านี้มาก่อนนะคะ อ่า มาดูวันเกิดนะคะ วันที่ แล้วก็ราศีเพิ่มเติม คนที่เกิดวันอังคารนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ ยี่สิบสอง ราศีธนูนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ เก้า คนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ ยี่สิบสาม ราศีพฤษภนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ สอง ราศีตุลนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ เจ็ด ค่ะ ตัวเลขที่เกี่ยวข้องนะคะ ก็มี แปดสิบ หกสิบเก้า แปดสิบสอง เก้าสิบหก สามสิบหก หกสิบสอง แล้วก็ ห้าสิบห้า ค่ะ โอเคค่ะ ครบเรียบร้อยสำหรับคลิปนี้ เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ